ดูกบนะคะ บ่อกบเรา กระโดดเข้าไปในล้อรถละ ทดลองเลี้ยงนะคะ น้ำ คลองน้ำ น้ำไหลออกฝนตกเมื่อคืน น้ำล้นเลย ล้นออกจากบ่อปลาหมอนะคะ บ่อคลองคันล้อมเรา บ้านสวนนะคะ พื้นที่สามไร่ ปลาหมอ บ่อปลาหมอเราเลี้ยงไว้ เอาไอ้นี่มาดักไว้ จะได้สักตัวไหมเนี่ย ปลาหมอ ผ่าตะข่าย ผ่าตะข่ายไป ไม่ได้ปลาหมอเลย ไม่ออกมา ค่ะ คลองน้ำนะคะ ไก่ ไก่ฟักไข่ด้วยกันสองตัวนะคะ ไก่แม่ฟัก คลองน้ำบ้านสวน คลองน้ำมีแต่ป่านะคะ มีแต่หญ้า หน่อไม้ หน่อไม้ปีกว่าละ วันก่อนเราเพิ่งจะสับไป กำลังงอกมาอีกนะคะ กำลังงอก ทุ่งนามีน้ำละ อันนี้คลองน้ำแล้ว ต้นฝรั่ง ต้นฝรั่งกำลังออกลูกนะคะ คันล้อมฝั่งโน้นจะเป็นพวกมะพร้าว มะม่วง ต้น ต้นแอปเปิลสตาร์เรา หรือว่าต้นลูกน้ำนะคะ บ้านสวนเรา